สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ ถ่ายซิ วันนี้พี่จะมาทำอะไร รีวิวสลามค่ะ ดูสิ สลามก็แบบ นุ่มนิ่มมากแล้วก็ จิ้มฟินมาก แล้วเรามาแผ่บางกันดีกว่า อันนี้ก็แผ่ได้บางมากๆเลยนะคะ อย่าตกใจทำไมพี่มีมือเดียว พี่มี
เก็บสลามไปไหนมันวะ
ไม่รู้ พี่มีสองมือ แต่อีกมือหนึ่งพี่ถือกล้อง ก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะเด็กๆ เป็นอย่างนี้ โอเค เรามาดูอีกอันนึงว่า นี่ก็คือ สลามอันเล็กจิ๋วของเราวันนี้ เรามาฟังเสียงจิ้มกันดีกว่านะ เสียงจิ้มก็ฟินมากๆเลยนะ ก็ขอโทษด้วยที่ให้แป๊บเดียว วิดีโอมันจะลงแค่แป๊บเดียวนะ งั้นเดี๋ยวพี่เอาออกมาให้ดูดีกว่าเออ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 โอ้ย ติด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  เอาเข้าไปแล้วยายแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอโทษด้วยนะ โอเค โอเคแล้วล่ะ เฮ้ย ไม่โอเคละ พี่ว่ามันมันมันไม่โอเคแล้วน่ะ ดูเหมือนพี่ต้อง วางกล้องสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ กลับมา ที่ภาพ อืม วางกล้องตรงนี้กันเลยกัน ให้ดูบรรยากาศของ ร้านก่อนนะครับ เฮ้ยสลามเป็นโทรศัพท์ โอ้ไม่สลามโทรศัพท์ได้ไงล่ะเนี่ย โทษทีนะ โทษที แล้วป้าเดี๋ยวป้าถ่ายลง YouTube ให้ดีกว่า หรือว่ามันจะเขะขะไปหน่อยละ โอ้ไปสลามเนี่ยไปขึ้นมาเล่นกันเนี่ยโอ้ยสลามอะไรเนี่ยทำไม ออก คลิปนี้พี่ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย